คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สวัสดีจ้าเสี่ยโอปอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
โอ้อันได้ยินข่าวว่า
ถูกถูกกับเขาอยู่
เข้าอยู่เนาะ
เข้าอยู่ครับสองงวดแล้ว
เข้ากี่งวดแล้วคะ
สองงวดแล้วครับ
ป๊าดโถ
อืมเป็นความฝัน ตั้งแต่ไป หนึ่งละไปสะเดาะเคราะห์ไปส่งราหูแล้วก็ไปไปเปิดโชคเปิดลาภกับปู่ฤาษีรู้สึกว่าฝันแม่นนะครับฝันแม่น
ค่ะ เข้าทุกงวดเลยก็ว่าได้เนาะค่ะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะไปทางแบบ
รายวัน
ส้มตำบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
อืมก็เลยมีโชคมีลาภนะครับมีโชคมีลาภบ่อยอยู่พักนี้นะครับก็เป็นแนวทางเนาะเจนงเนาะเป็นแนวทางนะครับก็
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้มาแรงมากเลยนะคะ
ไม่มี มาแรงใช่ไหม
มาแรงมากเลยค่ะ
<laughs> แต่โอ้ยมันไม่ค่อยมีคนเห็นนะ
จ้ะ
อืมก็ สมมุติว่าเบิกทรัพย์ปล่อยตัวไหนเนาะยกตัวอย่างเบิกทรัพย์ปล่อยตัวไหนก็มันจะมีจิตมามาบอกเลยว่า มักตัวนี้นะก็เหมือนงวดหกสี่สี่หกเนี่ยเบิกทรัพย์ชอบจังเลยเนี่ยหกสี่เนี่ยชอบชอบมากมันจะมีเซนส์มาแบบนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าก็เลยมันก็ออกสี่หกอืมส่วนเมื่อวานนี้ เบิกทรัพย์ชอบสามเจ็ดนะเจ็ดสามเนี่ยชอบชอบ เอฟ ซี ก็โทรมาเนาะ เออ เบิกทรัพย์เน้นตัวไหนผมก็เลยสอดเข้าไปเลย <laughs> ขออนุญาตเนาะคืออยากบอกกันนะแม่เน้นสามเจ็ดเลยนะแม่นะสามเจ็ดเขาก็ถูกกัน
<chuckles> ค่ะ โอ้เน้นถูกตัวด้วยค่ะ
เออเขาถูกกันเป็นแสนเลยนะครับเมื่อวานก็ดีใจเขาด้วยนะครับก็เหมือนเป็นเซนส์นะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็เลยอยากจะแบ่งปันทีนี้ของตัวเองก็มีอ่า
จ้ะ ค่ะ อืม
งวดก่อนก็ฝันฝันเกี่ยวอะไรหลายๆอย่างนะครับฝันว่าเขาตีบ้าง ฝันเห็นเบิกทรัพย์บ้างนะครับมันก็ตรงกับเลขเบิกทรัพย์นะครับตรงกับเลขเบิกทรัพย์สามเจ็ดเนาะอันนี้คือเป็น
ค่ะ
ส้มตำแซ่บๆนะครับอ่าส้มตำแซ่บๆเนาะมันไม่ใช่รัฐบาลนะครับ
จ้ะ
ส่วนวันนี้ก็ฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันก็คือว่าผมส่วนมากผมจะได้เลยผมจะปล่อยเลยนะครับก็คือไม่ต้องไม่ต้องกักกันแล้วนะอืมคือปล่อยเลยปล่อยไป
ค่ะ ค่ะ ได้ปุ๊บปล่อยปั๊บเลย
เออปล่อยปั๊บฝันฝัน
ค่ะ
ฝันเห็นพ่อตัวเองนะครับ ฝันเห็นพ่อ เอ่อ ขับเรือขับเรืออยู่ในน้ำแล้วทีนี้แกอ้วกแกอ้วกออกมาเป็นเลือดนะครับอันนี้เป็นฝันเนาะอ้วกมาเป็นเลือดผมก็เลยตีเป็นพศของแกพศเกิด
ค่ะ อื
อืม
ม
อันนี้ก็เป็นความฝันเนาะความฝัน
ค่ะ ฝันเกี่ยวกับตัวแกแล้วอายุล่ะคะ
รอบ ใช่ อายุ หกสิบแปดปี
อ๋อค่ะ
เออหกสิบแปดปี ย่างหกสิบเก้าแหละมันมีอยู่ในนี้นี่เกิดพศสองสี่เก้าเก้า
ค่ะ โอ้มีพอดี ค่ะ
อืมอันนี้ครับก็เลยมาเผื่อเผื่อ เอฟ ซี ชอบเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง
ค่ะ
ก็แนวทางก็ไม่มีมีไม่เยอะนะครับผมก็มีสองสี่เก้าเก้ากับอายุหกสิบแปดมันจะเยอะตรงที่ว่าเรากลับหัวแค่นั้นเองกลับหัวจากเก้าเป็นหกจากหกเป็นเก้าลัทธิผมเป็นแบบนี้ไง
จ้ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะมันจะออกเนาะ
อ่าสมมติเออใช่ สมมติว่าเราให้เก้าเก้าไปอย่างเงี้ยดันไปออกหกหกทำไงอย่างเงี้ยครับก็คือเสียดายไม่กลับหัววันนี้ก็จะกลับหัวให้นะครับกลับหัวให้แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกสนานไปก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับงวดนี้ก็งวดที่สามแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ โอ
นะครับสำหรับ เอฟซี
้
ที่ตามนะครับ
ค่ะ
งวดที่สามนะครับสำหรับแนวทางนะครับ
ดังมากเลยค่ะ ดังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่เลยช่วงนี้ค่ะใช่
จุดไม่อยู่ใช่ไหมทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับเลขเบิกทรัพย์อันนี้ผมผมไม่รู้นะว่าเลขเบิกทรัพย์จะเป็นตัวไหนว่ามันตรงกันไหมงวดที่แล้วมันตรงกันสามเจ็ด
อ๋อ ค่ะ
กับเก้าสามก็ให้ดูตัวอย่างเนาะพี่นงเนาะเดี๋ยวผมดูเปิดเปิดตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวจะว่าของผมไม่เข้านะ
อืม ค่ะ
<laughs> เนี่ยขอเข้ากับเขาหน่อย
อืม
นะครับ
เราต้องบอกนะคะ
นี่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 
งวดนี้งวดที่ สามอ๋อ อย่าลืมติดตาม
อันนี้ อันนี้ของผมเนาะอันนี้ของผมเนาะ
ค่ะ
ครับถ้าถ้าอย่างเงี้ยตัดเล่นขั้นคือฝันว่าได้มาสี่ตัวเลยเนี่ย
โอ้โฮ
ก็ตัดเล่นก็เป็นเก้าสามอาจจะตัดไปก็สามเจ็ดนี่นะ
ค่ะ
อันนี้คือของวันจันทร์
ของวันจันทร์ ของล่าสุดเลย
ใช่ใช่อันนี้ก็คือเก้าสามนี่นะครับนี่
ค่ะ เก้าสาม
อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
ใช่ค่ะ มาทั้งบนทั้งล่าง
มาทั้งบนทั้งล่างครับผม
เก้าสาม แล้วก็ สามเจ็ด
ใช่
ค่ะ
อืมนี่นะครับอันนี้คืองวดที่แล้วเนาะไม่ไม่ใช่เลขออกแล้วเพิ่งมาพูดนะครับไม่ใช่นะ
โอ้โฮค่ะ ค่ะ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลัง
กลับไปดูไปไปดูในย้อนหลังได้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับยังเป็นวันจันทร์นะครับนี่นี่วันจันทร์
แล้วก่อนหน้านี้วันอะไรคะ วันศุกร์
วันศุกร์วันศุกร์หกสี่
อืม
หางเดียวเลยบอกว่ามักตัวนี้เลยหกสี่
ค่ะ
เออมักหกสี่
เน้นให้ด้วยเลย
เน้นให้เลยหกสี่
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เบิกทรัพย์มักจังเลยสามเจ็ดนะครับเออก็เลยเข้าแต่ต้องดูเลขเบิกทรัพย์ก่อนว่ามันจะมีเซนส์ของเราไหมอันนี้อันนี้เป็นความเชื่อของเราเนาะว่าเราจะมักตัวไหนเป็นพิเศษอ่าถ้าเกิดเบิกทรัพย์มาเราจะมักเลย
อืม อืม ค่ะ อ๋อ เบิกทรัพย์ก็ได้ไป ได้ตัวเลขมา แล้วก็เสี่ยได้ตัวเลขมา แล้วก็มาดูจับใส่กันว่ามันตรงกันตัวไหนก็เน้นตัวนั้นเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เพราะเพราะว่าเบิกทรัพย์ก็ไปเปิดดวงเหมือนกันต่างคนต่างเปิดไงต่างคนต่างเปิดคือปู่ฤาษีท่านท่านบอกเนาะท่านท่านบอกผมมาอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อท่านบอกว่าของผมเนี่ยจะได้ในทางโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
บอกโชคบอกลาภบอกโชคบอกลาภส่วนเบิกทรัพย์ไปขอเบิกทรัพย์ไปขอคือบอกโชคให้คนอื่นให้แม่นแต่ว่าตัวเอง
จ้ะ อื ม
ไม่ซื้อบอกบอกอย่างเดียว
อ๋อ เป็นสายบุญบอกอย่างเดียวเลยสะพานบุญ
นะครับ ใช่เบิกทรัพย์จะบอกอย่างเดียวแต่ของผมนี่จะได้ทางโชคลาภ
ค่ะ
นะครับก็เลยหนุนกันไงหนุนกัน
ค่ะ
อ่าหนุนกันหนุนกันว่าเออเบิกทรัพย์แกก็จะปล่อยมาเพื่อผมว่ามักตัวนี้จังเลยเบิกทรัพย์เน้นให้
ค่ะ
เอฟ ซี หน่อยจะเป็นแบบนี้
จ้ะ
คือสองงวดแล้วนะสองงวดสองงวดติดแล้ว
สองงวดแล้ว จ้ะ
นะครับเอาวันนี้
ไม่เว้นสักงวดเลยนะคะ ต่องวดต่องวดให้เลยเนาะ
สำหรับ สำหรับเบิกทรัพย์ก็ประมาณหกงวดแล้วนะฮะหกงวดเนาะ
ค่ะ
ครับ
งวดประเดิมงวดแรกก็สามตัวใช่ไหมคะอืมสามตัวเลยหลุดแค่งวดเดียวนอกนั้นเข้าตลอด
สามตัว นะครับ อืม หลุด หลุดหลุดตรงไหนหลุดที่งวดเก้าสี่ที่ว่าเออหกสี่เก้าสี่หกสี่นี่แหละครับแกไม่กลับหัวนี่แหละคือเป็นลัทธิว่าทำไมต้องกลับหัวคือกันพลาด
จ้า จ้า เพราะว่า ใช่ค่ะออกมาเสียดายเลยเนาะ
ใช่ เอาเนี่ยให้พาดูตัวเลขนะครับ
เอาอันนี้ของงวดนี้นะคะ
นี่นะครับ งวดนี้นะครับ ก็คือว่าผมก็ไม่การันตีนะครับ ว่ามันจะเข้า
ค่ะ
เนาะเพราะว่าก็เป็นความฝันนะครับแต่ก็สองงวดแล้ว
ค่ะ ฝันเกี่ยวกับพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะ
นี่นะครับสองงวดแล้วนะครับ
อันนี้เสี่ยก็ตัดมาให้เรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ตัววงไว้ก็จะเป็นตัวเน้นของเสี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
อืมก็เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ก็หลังจากที่เราไปทำพิธีเนาะอันนี้ก็
ถ้าเกิดว่าอยาก
เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะ
ค่ะ
อืม
แล้วสมมุติว่าคือตอนนี้คือปล่อยส้มตำของพรุ่งนี้
ครับ
ถ้าเกิด เอฟ ซี อยากรู้ว่าถ้าไปตำไทยได้ไหมคะ
ตำไทยเหรอ
หรือว่าต้องรออีกครั้งหนึ่งก่อน
ต้องรอดีกว่าครับผม เพราะว่า
อื ม
ส่วนมากผมขอเป็นวันๆไปนะ ขอเป็นวันๆไป
ค่ะ
ครับ ก็มีจะมีแต่สูตรสามตัวนั่นแหละที่ผมยังยึดผมยังคาใจผมขอสามงวดยังวะ
<laughs> จ้า
อืมคือผมพลาดไปแล้วงวดหนึ่งคือมันมาเบิ้ลเหลืออีกสอง
ค่ะ
คือผมจะยึดตรงนี้แหละ คือว่าต้องมันต้องได้นะสักสามตัวนะ
ต้องรอเลขสูตรของงวดนี้ก่อนนะคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ความฝันก็มีอยู่แต่ว่ามันยังไม่ชัวร์นะครับ
ค่ะวันนี้เอาส้มตำไปก่อนนะคะ
ใช่คือว่าตั้งแต่ไปขอปู่ฤาษีมารู้สึกว่าก็บอกเลขแม่นนะรู้สึกว่าแม่นนะเออเปิดดวงมา
ใช่ค่ะ จันจิราเห็นก็ ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็ไปสะเดาะอะไรกับปู่แก่นนะสะเดาะอะไรนะครับ ไปสะเดาะราหูส่งราหู
ไป จะส่งราหูแล้วก็เสริมดวง
ใช่ ถ้าเกิด เอฟ ซี ได้ดูจะเห็นเนาะ
จ้า
เพราะว่าก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เคยส่งสักทีเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่าส่งราหูปกติก็จะมีแม่ยายทำให้
อืม แบบว่าเห็นทันตาเลยนะ
ทันตาครับ
วันแรกว่าจะไปสั่งไปสั่งทำราหู
ครับ
ก็ก็ได้เลยวันนั้นเลย
ได้เลยแตกเลยครับ
แตกเลย
อืม ก็เหมือนว่ามันหนุนกัน มันหนุนกันกับเบิกทรัพย์เนาะ
จ้า
ก็วันนี้ก็มีส้มตำมาฝากส้มตำมาฝากอ่า
เอายกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส้มตำมาฝากเจ๊นง
วันนี้เอาส้มตำของเสี่ยโอปอไปก่อนนะครับ
ครับ
เสี่ยโอปอให้เกียรติมา
ครับผม
ฝากแนวทางให้
อันนี้เป็นช่องแรกเลยนะเจ๊นง
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เออเพราะว่าผมผมไม่ค่อยทำลงไอ้นี่นะผมก็เอาแบบสั้นๆไปเลยเออเพราะว่ากลัวยังไงอะแบบรวดเร็วทันใจอย่างนี้นะ
<laughs> จ้า ค่ะ วันนี้จันจิราขอแบบว่าให้เสียว่าคนเดียวเอาแคนแคนเอาจัดเต็ม
เอาคนเดียวเลย เจ๊นงคนเดียวเลย เอาจริงๆเจ๊นงคนเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้
จ้า ค่ะ
เพราะว่าขนาดตัวเองไม่ไม่ไม่ทำนะแต่ว่าทำทำสั้นอย่างเดียวทำช็อตสั้นอย่างเดียว
จ้า ค่ะ กระชับอย่างเดียว
กระชับอย่างเดียวนะครับ อันนี้ให้เจ๊นงไปคนเดียวเลยแคนๆ
จ้า ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหัรับแนวทางนะคะ
คร บ ครับ
ให้โศกให้มาน้ำกันทุกคนเด้
ครับผม
อจ้า